สวัสดีครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยครับกับคนชื่ออุ้มนะครับ วันนี้ก็จะมาให้แนวทางสำหรับคอหวยเช่นเคยครับ วันนี้จะมาให้แนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะครับประจำวันจันทร์ที่หนึ่ง เมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ คัดมาให้ตามสูตรเช่นเคยครับคัดมาให้เรียบร้อยนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเราคัดมาให้ทุกคนทุกท่านนะครับ หวยให้ตามสูตรนะครับมีหลุดมีเข้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับเป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านครับ อีกหนึ่งทางเลือกครับสลับคอหวย รัฐบาลไทยนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ ประจำวันจันทร์นะครับ จันทร์ที่ หนึ่ง เมษายนนะครับสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับ กับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ขอให้มีโชคมีลาภร่วมกันนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาครับไปกันเลยครับที่สายวิ่งสายรูดนะครับสำหรับ หวยรัฐบาลไทยนะครับ วิ่งบวกรูดนะครับ ประจำวันจันทร์ที่หนึ่งเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับวิ่งรูดกันที่สี่นะครับ สี่และก็หกนะครับ สำหรับหวยรัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับคู่เจาะนะครับ เจาะที่สอง สี่นะครับ เจ็ด สี่ แล้วก็แปด สี่นะครับ ส่วนหลักที่หกนะครับ หก สี่ หกแปด และก็หกเก้านะครับ นี่คือรัฐบาลไทยนะครับ ประจำวันจันทร์ที่หนึ่งเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับคัดมาให้ตามนี้นะครับสลับสายวิ่งสายรูดนะครับวิ่งรูดกันที่ สี่นะครับ และก็หกครับ คู่เจาะที่จับให้ก็จะมีสอง สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่นะครับ หก สี่ หก แปด และก็หก เก้านะครับ สำหรับคู่เจาะที่จับให้ก็ตามนี้นะครับ ส่วนใครที่มี ที่ชอบตัวอื่นๆนะครับก็ลองจับคู่กันได้นะครับแต่สายวิ่งสายรูดนะครับอย่าลืมครับสี่กับหกนะครับ หวยให้ตามสูตรนะครับมีหลุดมีเข้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านครับเป็นแค่แนวทาง ประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านครับอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สำหรับคอหวย รัฐบาลไทยนะครับ งวดประจำวันจันทร์ที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อมีโชคมีลาภมีวาสนาร่วมกันครับ โชคดีกันทุกคนทุกท่านครับ เฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ